สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปูนะคะ วันนี้มีที่ดินจังหวัดนครนายกมานำเสนอค่ะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินสวนนะคะจำนวนสามไร่หนึ่งงานหกสิบสองตารางวาค่ะ เป็นโฉนดด้วยค่ะ ขายยกแปลงในราคาสองล้านแปดแสนบาทเท่านั้นเองนะคะ ที่ดินอยู่ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ นี่ค่ะนำเสนอนะคะ ที่ดินเป็นสวนนะคะ ต้นนี้คือลิ้นจี่นะคะ แล้วก็ข้างในที่เห็นคือปลูกกล้วยไว้ค่ะ แล้วก็มีระบบน้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มีไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็อยู่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดนครนายกแค่เพียงสี่กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ มีเพื่อนบ้านมากมายค่ะ ที่ดินเป็นถนนสาธารณะนะคะ นี่ค่ะนำเสนอค่ะ อันนี้คือหลักแดน หลักแดนอยู่นี่นะคะ แล้วก็ไปหาตรงนู้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อยู่มุมนู้น เดี๋ยวเราเข้ามาชมในแปลงกันเลยนะคะ ที่ดินเป็นถนนสาธารณะนะคะ นี่คือทางเข้าค่ะ นี่คือหน้าแปลงนะคะ นี่ค่ะ ที่ดินราคาถูกมากนะคะ แปลงนี้นะคะ ขายในราคาแค่สองล้านแปดแสนบาทเท่านั้นเองนะคะ มีสวนกล้วย แล้วก็มีลิ้นจี่ที่กำลังลงไว้นะคะ ระบบน้ำมีให้เรียบร้อยเลยค่ะ สวนกล้วยเป็นลักษณะ ยกร่องไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะมีทางเข้าในที่เรียบร้อยค่ะ ไฟฟ้าก็มีพร้อมเลยนะคะ น้ำประปามีให้เรียบร้อยหมดเลย เชิญรับชมได้นะคะ
ที่ถมแล้ว
ที่ถมแล้วค่ะ พร้อมปลูกบ้านได้เลยเรียบร้อยนะคะ
ห่างตัวเมืองไกลไหม
ห่างตัวเมืองจะ ห่างตัวเมืองเข้ามาสี่กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ที่ดินจำนวนสามไร่หนึ่งงานหกสิบสองตารางวา ขายยกแปลงสองล้านแปดแสนบาทค่ะ ตำบลท่าช้าง อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ
ถูกสุดๆ
ใช่แล้วราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ขายยกแปลงด้วยราคานี้ถูกมากเลย แล้วก็ห่างจากตัวเมืองไม่ไกลด้วย มีเพื่อนบ้านมากมายค่ะ ที่ดินตรงนี้ถมแล้วแล้วเราก็ปลูกบ้านได้เลยนะคะ อันนี้คือด้านหลังจะเป็นสวนกล้วยนะคะ ยกร่องไว้หมดเลย ระบบน้ำก็มีให้พร้อมแล้วค่ะ เพราะด้านหน้าเขาเพิ่งลงลิ้นจี่ไว้นะคะ นี่ค่ะ ลักษณะเขาเป็น ยกร่องไว้แบบนี้เลยค่ะ ที่ดินเขายกร่องไว้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ยกร่องไว้มีระบบน้ำเรียบร้อยน้ำไม่แห้งเลยนะคะ ดูได้เลยค่ะ ไฟฟ้าก็มีนะคะ แล้วก็ที่ถมแล้วพร้อมปลูกบ้าน อันนี้คือด้านหลังเป็นสวนกล้วยนะคะ ด้านหน้าจะเป็นลิ้นจี่ทั้งหมดเลยค่ะ ที่กำลังปลูกไว้ นี่ค่ะ แล้วก็ราคาถูกที่สุดนะคะ ขายยกแปลงแค่เพียงสองล้านแปดแสนบาทเท่านั้นเองค่ะจำนวนสามไร่หนึ่งงานหกสิบสองตารางวา ตำบลท่าช้าง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก อยู่ห่างจากตัวจังหวัดนครนายกแค่เพียงสี่กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และราคาถูกมากๆเลย ขายด่วนด้วยนะคะ รีบมาช่วยกันซื้อหน่อยนะคะ ติดต่อนัดดูที่ได้นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่ ค่ะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สาม ค่ะ ยังไงคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ